สวัสดีครับวันนี้ผมมา Kidzoona นะครับ ของเล่นมากมายไปกันเลย ของเล่นม้านะครับ ที่นี่มี
ตัวต่อด้วยนะครับ
ตรงนี้เป็นร้านช้อปปิ้งครับ ส่วนร้านพิซซ่านี้ของผมครับ ร้านร้านของผมอร่อยติดใจ อร่อยมาก บ้านบอลสนุกมากครับคนเยอะแยะเลย สนุกมากครับ มีเพื่อนๆเยอะมากเลย หนูไปมาร์เก็ตมาครับ มีผักแล้วผลไม้ อันนั้นอ่ะรถชินไปไปไปเช่ามา แล้วชินก็ขับไปสถานตำรวจได้ อันนี้สถานตำรวจ นี่ฟัวของเล่นครับ อันนี้ติดไฟแดงอยู่ครับ มีโฟน มีโฟนแต่งหน้า ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ชินว่าใส่ลุ้ม
Wow.
แล้วครับ บ๊ายบาย